Welcome to Summoner's Rift.
โจโม่อะพอดนักเลนพ
Stand firm in thy faith.
อด
This day we fight as one.
เดี๋ยว อย่าบอกนะ
30 seconds until minions spawn.
หืม
เดินแล้วไหมเดินแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ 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 ใช่ผมก็ใช่เหมือน กัน
Let our enemies win nothing but death.
ใช่ใช่ไหม เชื่อมต่อใช่ไหม เชื่อมต่อใช่ไหมบอกพี่ที
เนี่ยมันบอกกำลังเชื่อมต่อใหม่
ใช่ใช่แล้ว
Minions have spawned. A summoner has disconnected.
Wrap thyself in the cold of an empty sun.
I have the fan I have okay
Our foes wither beneath a halo of blackened flame.
ร่างหายวะ
A Stygian fog obscures the
มี มีตะกินด้วยเอ้ยมีโคม่าด้วย
ตัวอะไรพี่
ชาโค
จะกินอะไรวะ ตาตา
สกินดาสตาร์
It is but a small thing to fight for good.
ลูเซียนโคม่าปะเนี่ย เท่อยู่
Let us put this land's evils to rest.
อืม น้องปุยเขาเสียวแฟด
This is the path to totality. The last light approaches.
A summoner
ความหวังของหมู่บ้านกลับมาแล้ว
First blood.
Cling to the twilight, lest true darkness swallow thee.
กบหายว่ะเอ้ย อ๋อมาละมา
อ่า
ป่าอยู่ล่างป่าอยู่ล่าง
Lighten thy eyes. The sky is opened.
โม่แฟดเทเลย
Fear not the sunless sky. Two ancient orders, one above, one below.
เฮ้ย สามตัว
An ally has been slain.
เรียบร้อย
แจม
Gaze into the burning room. Do not look away.
ไอ้เจ้าปุ๋ยสัตว์ กวนตีนนะมึงเนี่ย
'Tis the moon, ringed by a ravenous star.
มากลัวนักเหรอเรากลัวเหรอ
An enemy has been slain.
เราชอบกลัวเหรอ
Brace thyself! Now I will face you.
กลาง
Aegis! To face these veiled terrors, we must know
ฟ้า
what dark dreams may come.
อืม
ไม่เล่นเรื่องหกอะนะ
Ally has been slain.
ง่ำ
กรรม
Killing spree. You have slain an enemy. Enemy double kill.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
An enemy has been slain.
Shadows hide nothing from me.
โอ้ยทำไมไม่ยกสอง
เดี๋ยวต้นที
An ally has been slain.
วะ ถ้ายกสองนะแตก
เอาเว้ย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เอา ว่ะ
เลือดเสียไงอ่ะ เลือดมึงน้อยกว่า
สวยพี่พอสวย
เลือดเสียไงเลือดมึงน้อย
ได้ยินผมไหม
กว่า
Of an endless black sun.
ขอเข้มๆนะ
เข้ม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 เย่
เข้มๆเลยเหรอพี่เบียร์
อืม แจกไปสองตัวแล้วขอเข้มๆนะ
พี่เบียร์อัดคลิปเหรอ พี่พอถาม
ใช่
Chosen of the Eclipse.
ใช่พี่เบียร์อัด คลิป
That is my target.
เอาแบบตายยากไหมจะแจกอะ
ฟ้า
จะได้แต่ฟูลแทง
The battle is afoot.
ลิงเขารอแกงกลางเลย
อะไรวะเนี่ยไปไกลแล้วเหรอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เอาลิงก่อนก็ได้เอาลิงก่อนก็ได้
เออ
โอ้ไม่รู้จัก
เดี๋ยวลิงในตู้
ตบกูยังลูก
ไม่มี
โอ้ไม่น่าติดเลยวะ มันลั่น
I am but one light in an endless abyss.
อ่าแดม
โอ้ฟันที่ยื่นมาฟันนะเกี่ยวอะไร
มันมีอันเตียนะ
อือหือ
โอ้โห
ไปหาใครวะน่ะ
ว้าวกลับบ้าน
กลับบ้านนะเพื่อน
Now we must choose.
พระโคอยู่นี่
World smothered in midnight or ringed with flame.
เดี๋ยววูโมฟาร์มฟรีเลยชิบหายแล้ว
อืม
ฟัน
มันมีคิวอ่ะ
เฮ้ย
'Tis I not
มันมีคิวมันมีคิว
โอ้โห
อ้าว หนึ่งไม่ได้อยู่ใกล้
โดนอีกไนท์อ่ะ
ชิบหายละ
เชี่ย
โอ้ไม่รู้จัก
ลิง
ตบกูยังลูก
รอเวล 6ดีกว่า รอเวล6ค่อยแก๊งดีกว่า ไปละ บ๊ายบาย
ชาโคไม่เอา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 
รอเวล6แล้วนะ
Sworn an oath and intend not to break it.
น้ำมังกรอ่ะน้ำมังกร
ทำมันไปก่อนก็ได้
I walk betwixt the shadow and the light.
Damage ไม่มี
The sun will
ลิงล่าง
ไอหนึ่งระวังลิงแก๊งด้วย
โอเค เฉยไม่โดน
โอ้น่ะ
Let our enemies know nothing but death. Wrap thyself in the cold of an empty city. Our foes wither beneath a halo of blackened flame.
กลางหายกลางหาย
มาละมันมาละ
Interloper, I challenge you.
กลางหาย
ลูเซียน ลูเซียนหายลูเซียนขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคผมเห็นละผมเห็นละผมเห็นละ
ทำอะไรจะเอาเหรอ
ลูเซียนตัวเดียวนั่นอะ
A Stygian fog obscures the nature of this place.
ไม่รู้ว่ามันมี
หายไปแล้ววะ
สวิตช์เฟอยู่ตรงเนี้ย
เหมือนลิงอยู่บนปะวะ
วางวูคองด้วยนะเนี่ย
ทีโม่มันแปลก
เกิดยับยับเลย
It is but a small thing to fight for good.
ๆหนึ่งระวังลิงด้วยนะ
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
Let us put this land's evil to rest. Shut down.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
This is the path to totality.
ระวังทีมโม่นะเอาบัฟปะ
เอ
ลิงแตก
เอาปะล่ะเอาก็ได้
า
พี่ก๊อตกินเลยก็ได้นะเนี่ย
สวิตช์เฟด โม่หลัง โม่ บอก
The last light of
โม่บอกกูจะออกยังไง
เขาบอกกูผิดอะไร
แต่
กูผิดอะไรกูถึงโดนอย่างนี้
สวิตช์เฟดอาร์ไปแล้วนะ แฟดปะแฟดแล้วปะ
แต่ละ
ไม่รู้อ่ะแต่ลิงแฟ
Cling to the twilight,
ด
lest true darkness swallow thee. An enemy has been slain.
ไหว โอ้โห
ลากไหวไหม
ไม่ไหว
คือจีนเปิดอันติแบบ ต่อหน้าเลยวะ เออมัน
ไม่เหมือนผมเลยอะ
เล่น เล่นคู่กับเล่นคู่กับจีนคนอื่นหรือแม่งดูแปลกๆไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
กดอันติไม่ดูเป็นสไน
<laughs>
เฮ้ยชาโคตรสวยยังวะสวยยัง
Lighten thy eyes. The sky has opened.
สแกนเรียบร้อย
เดี๋ยวไอ้โคโอ้โห ล่าง
งองแงแล้วเว้ยล่างงองแงแล้วเว้ย
ใช่
กินนี่ไงไข่
จิน
จิน
ล่ะ
ทำไมวะ
งองแงแล้วเว้ย
มันแรงกว่า
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์ลิฟต์เลย
เขาบอกเขาเพิ่งหัดเล่น ระวังไม่เล่นวะไปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
อ่าไม่ไปว่า
โอ้โหแฟดโมเปีย
ปิดไฟได้ปะ
ไม่มีปิดพี่
เมย์ไม่เล่น
แอสซิสอ๋อนอแอสซิส
ตอนไป โอ้จะตายกล่องมันแรงอ๋อเล่นเวท เฮ้ ที่มาแล้วเดี๋ยวมันกดอันติมา ที่ผ่านไง ลงไหน
โอ้ย เอาไอ้เหี้ยในตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงตายแล้วพี่
โอเคโอเคแม่งทำไมสับกูแรงจังวะ
เลือดพี่น้อย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เลือดพี่
มังกรจะเกิดอ่ะ มังกรเกิดแล้วด้วย
เรื่องเมียจีวะ
มี
แม่งเลยยกไม่โดนละ ชิบหายละ
เฮียไอ้เฮียโม่ฟรีเลย
ไหวไหมเนี่ย
Killing spree.
โอ้ยแม่งเลย
Down.
ได้ปะน่ะ ไม่ได้พี่ก๊อตร้องอ่ะ
ป๊อปปี้
ทุย
โอ้
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
นี่จะแฟดไปจิ้มว่ะ กลัวมัน กลัวว่าวอ่ะ
'Tis the moon, ringed by a ravenous star.
โทษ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 
ไอ้หม้อหม้อเวิร์นกับแล้วหม้อ
แล้วว่าจังหวะเสี่ยงตาย
แขนเย็บก็เล่นได้ครับผมทำไมหรอ
บอกนี่ขนาดแข่งเย็บนั้นไม่
เออ
นี่
ไอ้ขอไอ้แผลฉีกไอ้สัตว์
ถ้าแข่งเย็บนั่นนี่ เฮ้ยมันจะฉีกปะวะไม่ฉีกหรอ
ไม่ฉีกหรอก
อย่าสะบัดแรงเข้ามา
ไม่มันไม่ได้ใช้อะไรมากอ่ะมันกด ผมไม่ได้ไปชักเป้าอะไร
แล้วไป แล้วไปทำอะไรมาแขนฉีก
ลดความ
ขี่มอไซค์แล้วมันล้มโง่
ระเบิดตูม
These veiled tears, we must
อ๋อระเบิด ตูม
ๆอืม
know them.
ไม่ระเบิดดิใจเย็น
นี่ แถวบ้านเรียก แถวบ้านเรียกว่าโง่
โอ้ยเกิน ผมโดนหินปาดหน้าผมสะดุดหิน
กิน
ไม่ใช่เหมือนเพื่อนกูเลยนะแบบเพื่
เฮ้ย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 
อนกูไม่ไปซื้อของ
เฮ้ยมันแรงกันวะ
ได้ไออีแล้ว
โอ้โห นี่กูแทงแล้วเนี่ยเฮ้ย
กินกูยังไม่ขึ้นสักอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย ป่าลงนี่
แต่โดนหลอกเลย
แน่
ไปไม่ได้กูไม่มีพลาน้อย
เป็น
อุ้ยแฟดเรือ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวช่วย กดไว้หยุดไว้ แข็งใจไว้
เจนี่แฟดเร็ว
เอ้ยเอาดิ double kill ขอ double kill ก่อนขอ double kill ก่อน
Slain.
อ้าว สวย
Double kill.
สวย ขอได้คิว
เอ้ย
โอ้ยกันตุ้ม
เอ้ยไม่บินเหรอ
เอา ผมมีเตียววะ
ทำไมไม่กด R ยิบหายแล้ว
เอาผมมีเตียววะ
เฮ้ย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 เกาะเด้งวิ่ง
สมองเบลอร์
ปิ้วเยอะเฮ้ยวิ่งหนี
เออไอ้เชี่ยเมียนเตียววะ
เออ
ไม่รู้
โอ้โหแพนต้า
Light not fail.
มันได้คิว
มันได้คิวอะ
พี่
Shield.
ไม่เป็นไร
มันได้
ผมเมียนติ
ถ้าถามว่าทำไมเล่นน็อกเทิร์นอะไปดูเซตแคทเล่นหน่อย เล่นรีทาริตี้เห็นน่าสนใจเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเจน
ทำไมมันติหน้าด้านจังวะ
Shadows nothing.
สำลักน้ำลายเลยทีเดียว
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
โอ้ คือเพียบ
Chosen of the Eclipse. That is my title.
ชาโคอยู่มิดเลน คุ้มปะวะน่ะกลับตอนนี้น่ะเหมือนคุ้ม
คุ้มดิ
Long is the night.
ทำไมจะไม่คุ้ม
ไม่รู้ว่าแต่ทิโม่ถูก
ชาโก้
เออไม่เป็นไรคลิปอันนี้อยู่
ล่างวะ
ทิโม่ 06
คลิปมันนี่
เดี๋ยวดันคลิปให้แม่งเลย หยอกหยอก
ดันเดดันเดดันเด
ไม่อะ
เดี๋ยวผมดันเองงั้น
I am but one light in an endless abyss.
โอ้โหมันแรงจังวะ
กลางวะ กลางเพียบเลย เฮ้ย
มันลากลิฟต์ออกไปแล้ว เมื่อกี้ผมน่าจะปิดไฟใส่มันก่อน พลาด
Every night is for me.
รีบอีกแล้ววะ
เรียบร้อย
Has been destroyed.
พี่ก๊อตบอก ตาของกูละมึง แดก ตัวจริงอยู่นี่เลย
Thy life is for.
อ้าว
เอา
ตัวจริงอยู่นี่
บอกตอนนี้หลอนไปหมดละไม่มีตัวจริงตัวปลอมทั้งสองตัวละ
แฟดนี่แฟดแล้วแฟดแล้ว
น็อกเทิร์นน็อกเทิร์น
You have been slain.
ตีสดตีสด
คุ้มว่ะโคตรคุ้มเลย
อืม
สวัสดี ดูเลยเนาะ
จะปุยปุย อีปุย
ปุยบอกโดนไป07เอียงวะ ปุยปุย ทวิตเวทมา
อยู่หลังพี่ไว้อยู่หลังพี่ไว้อยู่หลังพี่ไว้วิ่ง
โอ้โหโอ้โหลูเซียนแม่งตัวละลายแท้ง
ยัง
โอ้โหเฮียมัน
ไม่ได้โดนแจก
ยกโคตรสวย
เย้แดกผิดตัวโอ้
อ้าวทำไมกู
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้โหอย่างสวย รัดได้
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ตอนนี้
แค่ The Best of Target ว่ะ ก็เหี้ยละ
เฮลโลกดมาร์ไอ้วูคองไปถอยเลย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 ให้รีบทน ตุ่ม
ไหนเนิร์ฟตรงไหน โอ้โห
ออกกันชีวิตเนาะ
ก็ยัง 30 วิเนี่ย
ก็แค่ต้องบริหาร
เอ้า ได้โมงทีอ้าวไม่
ใช่แค่บริหารเป็นบอยดี
ได้วะ
Foes wither beneath a halo of blackened flame.
ยากตรงไหน
เออกลัวกันขี้ต่อเลยอ่ะ กูทำไมแทงไม่ได้เบสออฟรูนคิงนะเนี่ยพี่
แต่เวลสุดท้ายก็เวลคูลดาว 18 วิเหมือนเดิมนะ
สติดีเนี่ย
ถ้ามันได้เบสออฟรูนคิงเหี้ยวนี่อีกอะ
ก็แค่เกาะใช้เยอะขึ้น
ลูเซียนอะนะ
เออ
อ๋อก็จริงนะ
เพราะมันเป็นไอเทมสายแท้งด้วยไงเบสออฟรูนคิงอ่ะ
ชาโคเขาเล่นอะไรวะ
เดินล่อตี
เอาจริงผมปิดไฟใส่ได้เลยแต่กลัวมันไม่ได้อยู่ตัวเดียวเลยนะ
นี่นะ อ้าวตัวจริง จริง มึงไม่ต้องขยับไอ้สัตว์ อุ้ยพูดหยาบพูดหยาบไม่ได้ผมเป็นคนดี
อุ้ย ไม่ได้เหี้ย
ไม่ต้องกลับไอ้เหี้ยไม่ต้องกลับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
Your team has destroyed a turret. This is the path to
เอป้อม
ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ เดี๋ยวก่อน ไอ้ก๊อตได้ไปหมดเลย เออกูแพ้เวทเออ
เอ้ย
เออเออโอ้โอ้
เอ้ย ไม่ธรรมดา ว่ะ
จากอาซิล่าวะ
อืม
มึงแฟดมาเลยปุ้ยเดี๋ยวมึงจะไม่มีแฟดหนีเดี๋ยวมึงจะไม่มีแฟดหนี
โอ้โห
อยู่ไหน
อ๋อไอ้ปุยยิงฟรีไอ้ปุยยิงฟรีอ่ะจิน อะไรอะไรของจินเขาวะ
อะไรก่อนเดวิดเฟดอ่ะ อ้าวเอาเรียบร้อยแตก เอาเอาเอา อ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อ
เหมือนอะไรวะ
อะไรวะอ๋อ อ๋อ
<laughs>
อ๋อแตกอีกอ๋อเหี้ยอะไร
ไม่กูจะไม่แตกกูเซียนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่บอกตรงๆ
ไอ้ตายโคตรยากเลย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เหมือนอะไรวะเหมือนเด็กเหมือนผู้ใหญ่ไล่ตบหัวเด็กอย่างเงี้ย
แรงนะเว้ยแรงนะเว้ยเห็นตัวอย่างนี้แต่แรงนะเว้ยแรงนะเว้ยอ่ะ
ของพี่
สวย
ของพี่
เบลอ
ถึงจะหลุดแต่แรงนะเว้ยบอกไว้ก่อนเล่นสายที่ท้าย เดี๋ยวยังจะรวดเร็ว
เดี๋ยวบอลลอนครับ
อะไร อะไร
เฮีย ไม่เอาไม่เอา
ก็ถามว่าอะไรไงจะเอาบาลอนเหรอ
ฝากไว้ก่อน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโคตรแรงเลยเฮียบอลลอน
จะเอาไหม สรุปแล้วจะเอาไหม
ยังไม่ได้นี่เลย ไม่เอา อ๋อ
ช่วยกันตีก็จบละ
ไปเอาก็ได้นะมันไม่กล้าออกมาหรอก
ลิ้นหน่อลิ้น
บาแลกมันแตกอะ
แม่งเคลียร์ wave ไปจริงๆว่ะ ตีปั๊บปั๊บปั๊บก็ตายหมด wave แล้ว
กลับบ้านไปเอาของก่อนนะใจเย็นนะ
พาราน้อยอีกิส7 วิ
ว้าว
ฉันรักคุณ ได้ละ
หนึ่งเรารักนายนะจุ๊บ
เฮ้ย
จะหรอ
อหย่างวะนะ
นี่มึงไม่เคยดูของ JC Boy Thailand จริงๆ
เคย
เฮ้ยพี่มา
นั่นแหละ EP 2
อืม
สายแท้งแล้วเราแทงทั้งคู่
ผมเลยบอกให้ใช่หรอ
เจมส์เรารักนายนะ
อย่าเราแทงทั้งคู่พี่
พี่เจมส์
ตัวไหนตัวจริงวะเนี่ย
ปิดไฟด้วยปิดไฟ
ปิดบอร์ดโว้ย
ฟันว่าวไปฟันว่าวไปสวิตช์เฟสลง
อุ้ย เฮ้ยยังดี
ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย
วินวอลยินพี่นี่มัน200 IQ เพจจะชัดวินวอลไม่ใช่กับ เฮ้ยชักเข้ามาตัวนี้ตัวจริงตัวนี้ตัวจริง
ยังไงยังไงครับอือหืออือหือ
สวย เฮ้ย
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ไม่ธรรมดาเว้ยคนเจ็บแขนคนนี้
อะไรอ่ะ
แล้วก็จะมี easy ตบท้าย